อย่าลืมกด sub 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 subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับได้มาแล้วนะครับกับ redmi เก้า ตัวใหม่ล่าสุดของ Xiaomi นะครับ มาดูที่ลักษณะกล่องนะครับ รอบๆกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องศูนย์ไทยก็จะมีตราครุฑของกสทชนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ด้านล่างก็จะเป็นหมายเลข serial number อี เอ็ม ไอ เครื่องนะครับ ชื่อรุ่นแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อสีนะครับ แล้วก็จำนวนแรมแล้วก็รอมนะครับ สำหรับสีที่วางจำหน่ายจะมีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือสี Sunset Purple Ocean Green แล้วก็ Carbon Grey ส่วนรุ่นที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแรมสามกิก รอมสามสิบสองกิก ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นแรมสี่กิก รอมหกสิบสี่กิก ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าพร้อมแล้วเราก็มาแกะกล่องกันเลย โอเค ตอนนี้แกะกล่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกัน เปิดมาก็จะเจอเข็มจิ้มซิมนะครับ จะมี User Guide Warranty Card ส่วนใหญ่จะเป็นให้อ่านนะครับว่าเงื่อนไขการประกันเป็นแบบไหน ก็จะไม่มีอะไรให้เขียนนะ ส่วนเรื่องการประกันของทางศูนย์ไทยก็จะเช็คจาก อี เอ็ม ไอ ของเครื่องนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเคสซิลิโคนนะครับ อืม เคสสีดำ สีดำใสนะครับตัวนี้ สำหรับเครื่องที่เราแกะมานะครับ จะเป็นสี Carbon Grey นะครับ สีจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเขียนว่า redmi เก้า กล้อง สิบสาม ล้าน เอ ไอ Quad Camera แบต ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว เป็น Full เอช ดี Plus นะครับ รูปแบบของจอเป็น Dot Drop Display แล้วก็ ซี พี ยู ใช้ MediaTek Helio จี แปดสิบ นะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่องพอสมควรเลยนะ สำหรับกลุ่มราคานี้นี่ถือว่าตัวนี้กินเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัวเครื่องกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกล่องกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ สายชาร์จนะครับ หัวจะเป็นแบบ Type C ความยาวของสายประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นแบบหัวกลมนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ หรือ สิบ วัตต์ ก็คือว่าตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาจะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ แต่ตัวมือถือจะรองรับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ถ้าต้องการให้ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ เราก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์เป็น สิบแปด วัตต์ ระบบการชาร์จก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่าตัวเครื่องมีการติดฟิล์มกันรอยมาแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆรุ่นของ Xiaomi ที่กำลังวางจำหน่ายนะครับ เริ่มมีติดฟิล์มกันรอยมาจากโรงงานแล้ว ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ มาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นสีแบบสีด้านนะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นลายแบบ texture เป็นลายโค้งๆนะครับ เป็นลายวงกลม ดูสิ แบบนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราจับเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือสำหรับเครื่องที่เป็นสีด้านแบบนี้พี่ณเดชน์จะชอบมากกว่าสีเงาๆนะครับ ก็คือสีเงามันจะได้ความสวย แต่มันก็ต้องทำความสะอาดบ่อย แต่สุดท้ายเราก็ต้องใส่เคสกันอยู่ดีใช่ไหม <laughs> มาดูที่กล้องนะครับ โอ้โห กล้องเรียงแบบนี้เลยนะ กล้องหลังจะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟแฟลชนะ ในส่วนของตรงนี้ด้านหลังสีดำๆตรงนี้จะเป็นในส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ กล้องหลังสี่ตัวก็จะมีเลนส์มุมกว้างพิเศษ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้าน ตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้าน ตัวที่สาม เซ็นเซอร์ความลึกความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้าน แล้วก็เลนส์มาโครความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้าน มาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดเครื่อง เดี๋ยวทดสอบกดดู เรื่องงานวัสดุถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ว่าปุ่มไม่มีโยก เวลากดก็แน่น แล้วก็ได้ยินเสียงนะครับ มาดูที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบสามสล็อตนะครับ ก็คือใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิม แล้วก็ใส่ memory card ได้หนึ่งอันนะครับ ส่วน memory card ความจุสูงสุดสามารถใส่ได้มากถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ มาดูที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของไมค์ตัดเสียง แล้วก็ ไอ อาร์ Blaster หรือ Infrared นั่นแหละครับ มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ไมค์ตัดเสียง แล้วก็แจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนา แล้วก็กล้องหน้าแบบเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบใส่เคสกันดูนะครับ เคสจะเป็นแบบยางนะครับ ยางไม่มีส่วนที่แข็งๆนะ อืม ใส่สีดำแล้วก็สวยเหมือนกันนะครับ อ่า ที่ด้านล่างมีแบบจุกปิดด้วยนะครับ ดูสิ เห็นไหม อาจจะมองยากหน่อยนะครับ เห็นไหม ข้างล่างจะมีจุกปิด เวลาใส่เคสแล้วก็กดนิ่มถนัดมือนะครับ เคสไม่เหนียวนะ ในส่วนของเคสนะครับ ก็จะงุมเข้าไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเหมือนจะมีเว้นในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ มันจะพอดีกับฟิล์มกันรอยเป๊ะเลยนะครับ เวลาจับสแกนนิ้วก็ประมาณนี้ อาจจะรู้สึกลำบากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบไปเลย มันก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นที่แบบว่าเวลาเราเลื่อนนิ้วแบบนี้นะครับ เลื่อนนิ้วมาปุ๊บ อ่า มันจะมีร่อง แล้วก็กด อันนี้มันค่อนข้างที่จะเรียบไปเลยนะครับ ก็อาจจะใช้งานลำบากนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานจะมีปัญหาไหม มาดูในส่วนของกล้องนะครับ พอใส่เคสแล้วมันก็จะเลยในส่วนของกล้องมาหน่อยนึงนะครับ หลักๆของตัวเครื่องก็น่าจะประมาณแบบนี้ พี่ณเดชว่าเรามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เปิดเครื่องมาก็จะเป็น มิ ยู ไอ สิบเอ็ด นะครับ เครื่องศูนย์ไทยก็จะมีภาษาไทยให้เลือกนะครับ มันก็จะขึ้นมาอันแรกเลยนะ เราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็ในส่วนของเลือกพื้นที่ก็จะขึ้นเป็นประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ก็เราก็กดถัดไปได้เลย มาดูในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จะรองรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ สอง คลื่น คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็จะมีโลโก้คำว่า ห้าจี อยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณ Wi-Fi นะ ไม่ใช่ซิม ห้าจี นะ อ่า อย่าไปสับสนกันนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาที่หน้าจอหน้าแรก ก่อนอื่นนะครับ ขอปรับขนาดตัวอักษรก่อนนะ เพื่อให้พวกเรามองเห็นกันชัดๆนะครับ ก็จะปรับเป็นไซส์ L แล้วกันเนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ มาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์ ตัวนี้มาเป็น MIUI เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็เป็น Android สิบ พื้นที่เก็บข้อมูล หกสิบสี่ กิกนะครับ หกสิบสี่ กิก สามารถใช้งานได้ สี่สิบแปดจุดหกแปด กิกนะครับ รุ่นที่พี่ณเดชนำมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นรุ่น แรม สี่ กิกนะครับ ก็คือตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ มาดูในส่วนของการแสดงผลนะครับ ก็จะมีโหมดอ่านเอาไว้ใช้สำหรับอ่านหนังสือนะครับ โทนสี ปรับโทนสีได้ มีโหมดมืดนะครับ เปิดปิดโหมดมืดได้ ขนาดตัวอักษรนะครับ เมื่อกี้เราปรับไปแล้วเนาะ จะมีอยู่ หก ไซส์นะครับ เริ่มจาก เอ็กซ์ เอส นะครับ มา S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวลองดู เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไหม โอ้ โอ้ มันก็ใหญ่ไม่มากเนาะ ถ้าเทียบกับตัวไซส์ L นะครับ อันนี้ที่ทดสอบให้ก็คือว่าเผื่อบางคนซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ อาจจะต้องหาเครื่องที่ปรับตัวขนาดอักษรได้ใหญ่หน่อยนะครับ มันก็จะได้สะดวกสบาย มีรอยบากและแถบสถานะ กดเข้าไปดู ซ่อนรอยบาก สามารถซ่อนติ่งได้นะครับ ปิดติ่งอะไรได้ อันนี้แบบไม่ซ่อนนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือแบบซ่อนนะครับ แบบซ่อนแต่ตัวคำสั่งหรือตัวไอคอนต่างๆจะอยู่ด้านบน อันนี้แบบซ่อนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คำสั่งแถบสถานะจะอยู่ด้านล่างนะครับ สรุปว่าเหมือนเดิมดีกว่า ดีที่สุด <laughs> เดี๋ยวพี่ณเดชจะเลื่อนดูคร่าวๆอันที่น่าสนใจหรืออันที่เราใช้กันหลักๆนะครับ สามารถย้ายปุ่มสลับปุ่มซ้ายขวา ตรงนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบท่าทางสัมผัสนะครับ ระบบก็จะสอนเราว่าให้ปัดจากด้านล่างจอขึ้นมา ปัดจากด้านล่างและหยุดชั่วคราว ปัดจากทางขวาจากขอบ ปัดจากทางซ้ายจากขอบ ก็คือเป็นการใช้ท่าทางนะครับ หลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็คือปุ่มด้านล่างมันก็จะหายแล้ว มันก็จะหายไป เวลาเราใช้งานมันก็จะดูเต็มหน้าจอนะครับ ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันอีกทีเนาะ สำหรับในโหมดของการตั้งค่าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับ มาดูในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสามจุดเก้า คะแนนที่พี่ณเดชน์ test ได้ก็คือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ คะแนนของ ซี พี ยู จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน จี พี ยู สามหมื่นห้าพัน เมม สี่หมื่นสามพัน และ ยู เอ็กซ์ สี่หมื่นสองพัน มาดูเกี่ยวกับ multi-touch นะครับ ตัวนี้จะทัชได้ สิบ จุดนะครับ อืม สามนิ้วไม่มีปัญหานะครับ โอเค สามนิ้ว สี่นิ้วไม่มีปัญหา หกนิ้ว ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา เรื่องทัชนี่ตัดออกนะครับ ไม่มีปัญหาเลย แต่เรื่องฟิล์มนี่ใหม่ๆก็น่าจะฝืดๆอยู่นะครับ เมื่อกี้ตอนทัชก็มีเสียง S N N N อ่ะ เดี๋ยวก็ลองดูกันเนาะ เล่นไปเรื่อยๆ ฟิล์มก็น่าจะลื่นนะครับ มาดูในส่วนของ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ ตัวนี้จะได้ Security Level เป็น แอล หนึ่ง นะครับ ก็สามารถดู Netflix ในความละเอียด เอช ดี ได้นะครับ มาดูในส่วนของ Sensor Box กันต่อนะครับ ก็จะมีครบนะครับ Accelerometer เข็มทิศ Proximity Sensor Gyroscope Sound Sensor Magnetic Sensor นะครับ ตัววัดอุณหภูมิกับตัววัดความดันจะไม่มีนะครับ ก็ปกติหลายๆรุ่นก็จะไม่มี สอง ตัวนี้อยู่แล้ว มาดูในส่วนของ ซี พี ยู C นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ให้ดูช้าๆนะครับ อ่ะ มันก็มีอยู่แค่นี้นะ ตัวนี้การ์ดจอจะเป็น Mali จี ห้าสิบสอง นะครับ เอ็ม ซี สอง สำหรับการ์ดจอจะเป็นรุ่นเดียวกันกับของ MediaTek จี แปดสิบห้า นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้ เมกะเฮิรตซ์จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ส่วน จี แปดสิบห้า เมกะเฮิรตซ์จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ต่างกันนิดเดียว การเล่นเกมก็ไม่น่าจะห่างกันมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการสแกนนิ้วแล้วก็การสแกนใบหน้ากันดูบ้างนะครับ เวลาสแกนนิ้วก็กดสแกนได้เร็วเหมือนกันนะครับ ตอนตั้งค่านี่ถือว่าเสร็จเร็วมากเลยนะ สำหรับการสแกนลายนิ้วมือสามารถเพิ่มนิ้วมือได้ห้าลายนิ้วมือนะครับ ไม่สามารถกดมากกว่านี้ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน กดจึ๊บ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ กด แตะเบาๆนะครับ ถือว่าเซ็นเซอร์ในการสแกนลายนิ้วมือจะดีมากเลย แตะเบามากเลย โอเค สแกนนิ้วนี่ถือว่าผ่านถือว่าดีเลยนะครับ รู้สึกสแกนดีกว่ารุ่นราคาสูงๆอีกนะ เนี่ยแตะเร็วมากเลยแตะแล้วปึ๊บ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้แสงจากไฟสะท้อนด้านหลังนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสแกนได้ดีเปล่า เพราะว่าหน้ามันจะมืดๆมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวทดสอบเลย เฮ้ย สแกนได้อ่ะ โอเคเลย ถือว่าสแกนได้เร็วเลยนะครับ เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีรูปใบหน้าอยู่ เห็นไหม มันใช้การสแกนใบหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ณเดชน์จะทดสอบในการใส่หน้ากาก แล้วก็สแกนดูนะครับ ว่าจะสามารถสแกนใบหน้าได้ไหม โอเค พร้อมนะครับ กด อืม สแกนได้อยู่นะ เห็นไหมโอเค ก็สรุปว่าสามารถใส่หน้ากากแล้วก็สแกนใบหน้าได้นะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ โดยส่วนตัวนี่ถือว่าชอบเลย มันก็สะดวกสบายดีนะครับสำหรับช่วงนี้ มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ สามารถขยายได้ ซูมเข้าซูมออกนะครับ เวลาซูมแล้วก็ดูมุมกล้องนะครับ ดูตรงขอบตรงกล้องนะครับ มันก็จะมีนิดเดียว ภาพสีสันก็สวยสดงดงามนะครับ มาดูที่ความละเอียด สามารถดูความละเอียดของ YouTube ได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมเรทนะครับมาดูในส่วนของการโคลนแอปนะครับ เราสามารถโคลนแอปได้ แล้วก็ถ้าแอปตัวไหนที่เราเลือกโคลนนะครับ เราก็ต้องมาเลือกเปิดในคำสั่งของคำว่าแอปโคลนนะครับ ส่วนใหญ่ก็โคลนได้เกือบทุกแอปนะครับ เวลาโคลนเสร็จกดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กำลังสร้างแอปโคลน อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นแบบนี้ มาดูในส่วนของ Facebook กันบ้างนะครับ เวลาโหลดมันก็มีกึกๆบ้างนะครับ แต่ถ้าเราลองเดี๋ยวลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันโหลดนะครับ เห็นไหม มันก็จะไหลลื่นเลย TikTok TikTok สบาย Instagram นะครับ Instagram ก็เล่นได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูในการทดสอบใช้โหมดมืดนะครับ ตอนนี้ใช้โหมดมืดแล้วนะครับ Facebook ไม่มืดนะครับ <laughs> ปกติเลยนะครับ เฮ้ย TikTok ไม่เกี่ยวสิ TikTok ใช้โหมดมืดไม่ได้นี่ เพราะว่ามันมืดอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหม อ่ามาดู Instagram นะครับ มืดไหม อ่า Instagram มืด ถือว่าใช้งานได้นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าแบ่งหน้าจอเป็นสองส่วน กดเข้าไป กดเลือกแอปที่ต้องการจะเปิดอันแรกนะครับ แล้วก็เปิดอันที่สอง อ่าลองขยับดูนะ ขยับไม่ได้นะครับ ก็จะได้แค่ตรงกลางเท่านั้นเองนะ อันนี้ไม่ได้ ได้เท่านี้ อ่าทดสอบให้ดูนะครับว่าจะเล่นสองคลิปพร้อมกันได้ไหม ไม่สามารถเปิดสองคลิปพร้อมกันได้นะ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบว่าให้มันแสดงตัวอย่างมันก็จะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดดูมันต้องสลับกันเปิดดูทีละอันนะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของในโหมดกล้องกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมี slow motion วิดีโอสั้น วิดีโอ รูปถ่าย ภาพบุคคล แล้วก็โหมดโปรนะครับ มาดูในส่วนของวิดีโอนะครับ สามารถปรับความละเอียดได้อยู่ที่เท่าไหร่ จะได้ความละเอียดสูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ slow motion จะเป็นในส่วนของกล้องหลังนะ กล้องหน้าไม่ได้นะครับ กล้องหน้าก็จะมีวิดีโอสั้น วิดีโอ ดูความละเอียดเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เหมือนกัน รูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายก็จะมีโหมด Beauty หน้าเรียว ตาโต มีปรับฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ถือว่าเยอะ มีภาพบุคคลนะครับ แล้วก็ โหมด Pro ไม่มีนะครับ โหมด Pro จะใช้เป็นของกล้องหลังนะ โอเคสำหรับการทดสอบแกะกล่อง redmi เก้า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ณเดชขอเวลาไปทำการทดสอบไปเล่นก่อนเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกกล่าวกันอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ณเดชกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ